สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้นะครับเรายังอยู่ในเรื่องของความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ครับ ซึ่งในตอนนี้ครับจะนำความรู้เรื่องอื่น ๆ ที่นักเรียนเคยเรียนมาแล้วในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ มาประยุกต์ใช้ผสมด้วยครับ ซึ่งจะนำความรู้เรื่องอะไรมาประยุกต์ใช้และมาผสมรวมนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันครับ เรามาทบทวนความรู้เรื่องเซตกันก่อนนะครับ เกี่ยวกับการดำเนินการของเซตครับ การดำเนินการแรกที่เราจะทบทวนกันนะครับคือ A union B ครับ เมื่อเราเอา A กับ B มา union กันนะครับ เราจะได้ว่าสมาชิกที่อยู่ใน A union B นะครับจะต้องเป็นสมาชิกของ A หรือเป็นสมาชิกของ B นะครับ ต่อมาครับคือ A intersect B ครับ พื้นที่ที่ครูแรงเอาไว้นะครับคือพื้นที่ของการ intersect กันระหว่างเซต A และเซต B นะครับ ดังนั้นแล้วครับถ้าเกิดว่าสมาชิกที่อยู่ใน A intersect B นะครับก็ต้องเป็นสมาชิกที่อยู่ในทั้ง A และ B ครับ ต่อมาครับ A prime ครับ ดังนั้นแล้วจากภาพนะครับเราจะเห็นว่าพื้นที่ที่ครูแรงเงาคือพื้นที่ของ A prime นะครับ ซึ่งทำจะเห็นได้ว่าครูเอาทุกตัวเลยนะครับ ครูสนใจทุกตัวเลยที่ไม่ใช่ A นะครับ ต่อมาครับ A ลบ B ครับ A ลบ B ครูก็จะสนใจเฉพาะสมาชิกที่อยู่ในเซต A แต่ไม่อยู่ในเซต B นั่นเองครับ อีกหนึ่งความรู้เกี่ยวกับเรื่องเซตที่ต้องมาทบทวนกันนั่นคือจำนวนสมาชิกของเซตจำกัดครับ ข้อแรกครับจำนวนสมาชิกของ A union B ครับครูสามารถหาจำนวนสมาชิกของ A union B ครับได้จากจำนวนสมาชิกของ A บวกด้วยจำนวนสมาชิกของ B และลบด้วยจำนวนสมาชิกของ A intersect B ครับอีกหนึ่งอย่างนะครับคือจำนวนสมาชิกของ A union B union C ครับครูสามารถหาได้จากจำนวนสมาชิกของ A บวกด้วยจำนวนสมาชิกของ B บวกจำนวนสมาชิกของ C ลบจำนวนสมาชิกของ A intersect B ลบจำนวนสมาชิกของ A intersect C ลบจำนวนสมาชิกของ B intersect C และบวกด้วยจำนวนสมาชิกของ A intersect B intersect C ครับ เราจะนำความรู้เรื่องเซตนะครับมาใช้เกี่ยวกับกฎที่สำคัญบางประการของความน่าจะเป็นนะครับปริภูมิตัวอย่างนะครับและเหตุการณ์ก็เป็นเซตเหมือนกันนะครับที่นักเรียนได้เคยเรียนมาแล้วนะครับ โดยในที่นี้นะครับเอกภพสัมพันธ์นะครับก็จะคือปริภูมิตัวอย่างครับ ซึ่งมีเหตุการณ์นะครับเป็นสับเซตอยู่ในปริภูมิตัวอย่างนั่นเองครับ ดังนั้นสมบัติพื้นฐานของความน่าจะเป็นนะครับ ก็จะได้มาจากสมบัติของการดำเนินการของเซตเช่นเดียวกันครับ โดยที่ข้อแรกนะครับเราจะให้ S นะครับเป็นปริภูมิตัวอย่างของการทดลองสุ่มหนึ่งนะครับมี A และ B เป็นเหตุการณ์ครับ นั่นคือเราก็จะได้ว่า A ก็จะเป็นสับเซตของ S และ B ก็จะเป็นสับเซตของ S นั่นเองครับ จึงจะได้ว่าถ้า A union B แล้วนะครับ เป็นเหตุการณ์ซึ่งประกอบด้วยสมาชิกของเหตุการณ์ A หรือเหตุการณ์ B หรือทั้งสองเหตุการณ์นะครับ นั่นคือ A union B นะครับก็จะเท่ากับเซตของ X โดยที่ X เป็นสมาชิกของ A หรือ X เป็นสมาชิกของ B นั่นเองครับ และถ้าเกิดว่า A intersect B เลยครับ A intersect B ก็จะเป็นเหตุการณ์ที่ประกอบด้วยสมาชิกที่อยู่ในทั้งเหตุการณ์ A และเหตุการณ์ B นั่นคือ A intersect B เท่ากับเซตของ X โดยที่ X เป็นสมาชิกของ A และ X เป็นสมาชิกของ B ครับ ถ้า A intersect B แล้วเท่ากับเซตว่างแล้วครับ เราจะเรียกเหตุการณ์นี้ว่าเราจะเรียกเหตุการณ์ A และ B นี้นะครับว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่เกิดร่วมกันครับ และถ้าเป็น A prime เลยครับ จะเป็นเหตุการณ์ที่ประกอบด้วยสมาชิกที่อยู่ในปริภูมิตัวอย่าง S แต่ไม่อยู่ในเหตุการณ์ A ครับ นั่นคือ A prime จะเท่ากับเซตของ X โดยที่ X เป็นสมาชิกของ S แต่ X ไม่เป็นสมาชิกของ A ครับ เดี๋ยวเราจะลองนำความรู้เมื่อสักครู่นี้นะครับมาใช้ในการทำตัวอย่างกันครับ เริ่มที่ตัวอย่างที่สี่ครับ โจทย์บอกว่าในการทอดลูกเต๋าสองลูกพร้อมกันหนึ่งครั้ง ถ้าผลลัพธ์ที่สนใจคือแต้มบนหน้าลูกเต๋าทั้งสองนะครับ ให้ A แทนเหตุการณ์ที่แต้มบนหน้าลูกเต๋าลูกแรกนะครับเป็นหนึ่ง และ B แทนเหตุการณ์ที่แต้มบนหน้าลูกเต๋าลูกที่สองเป็นหนึ่งครับ จงเขียนเหตุการณ์ต่อไปนี้ในรูปของเซต A และ B พร้อมทั้งเขียนเหตุการณ์ดังกล่าวแบบแจกแจงสมาชิก ซึ่งเหตุการณ์มีด้วยกันอยู่สี่ข้อครับ ข้อแรกคือเหตุการณ์ที่ลูกเต๋าขึ้นแต้มหนึ่งอย่างน้อยหนึ่งลูก ข้อที่สองนะครับ เหตุการณ์ที่ลูกเต๋าทั้งสองลูกไม่ขึ้นแต้มหนึ่งเลย ข้อที่สามนะครับ เหตุการณ์ที่ลูกเต๋าทั้งสองลูกขึ้นแต้มหนึ่ง และข้อที่สี่เหตุการณ์ที่ลูกเต๋าขึ้นแต้มหนึ่งเพียงลูกเดียว เพราะฉะนั้นนะครับเราต้องมาหาปริภูมิตัวอย่างของการทดลองสุ่มนี้ก่อน ในการทดลองสุ่มนี้เราสนใจผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือสนใจแต้มบนหน้าลูกเต๋าทั้งสองนะครับ เมื่อเราให้ S แทนปริภูมิตัวอย่างของการทดลองสุ่มนี้ เราจะได้เซต S คือมีสมาชิกทั้งหมด สามสิบหก ตัวดังแบบต่อไปนี้นะครับ ซึ่งนักเรียนคงจะคุ้นเคยกับผลลัพธ์แบบนี้อยู่แล้วในการทอดลูกเต๋าสองลูกพร้อมกันหนึ่งครั้งนะครับต่อไปครับเราจะมาหาเซต A และเซต B นะครับตามที่โจทย์กำหนดคือเราให้เซต A นะครับแทนเหตุการณ์ที่แต้มบนหน้าลูกเต๋าลูกแรกเป็นหนึ่งนะครับเมื่อเราให้เหตุการณ์ที่แต้มลูก เป็นหนึ่งแล้วเราก็จะได้เซต A ออกมามีสมาชิกต่อไปนี้นะครับมีด้วยกันทั้งหมดหกตัวดังต่อไปนี้นะครับและให้เซต B นะครับแทนเหตุการณ์ที่แต้มบนหน้าลูกเต๋าลูกที่สองเป็นหนึ่งครับครูก็จะได้เซต B ออกมามีสมาชิกอีกหกตัวดังต่อไปนี้เช่นเดียวกันนะครับ หลังจากนั้นครับเราจะนำความรู้เราจะนำเซต A และเซต B นี้นะครับมาหาเหตุการณ์ทั้งสี่ข้อที่โจทย์ต้องการถามนะครับข้อแรกนะครับคือเหตุการณ์ที่ ลูกเต๋าขึ้นแต้มหนึ่งอย่างน้อยหนึ่งลูก ขึ้นแต้มหนึ่งอย่างน้อยหนึ่งลูกหมายความว่าลูกแรกขึ้นแต้มหนึ่งก็ได้ ลูกที่สองขึ้นแต้มหนึ่งก็ได้ เรามีเซต A กับเซต B อยู่แล้วถูกไหมครับเซต B เซต A คือแต้มบนหน้าลูกเต๋าลูกแรกเป็นหนึ่งเซต B คือแต้มบนหน้าลูกเต๋าลูกแรกเป็นลูกที่สองเป็นหนึ่งนะครับ ดังนั้นแล้ว เหตุการณ์นี้ครับก็คือเซตของ A union B ครับ เมื่อเราทราบแล้วว่ามันคือ A union B นะครับ เราจะกลับไปดูข้อมูลที่เรามีอยู่หาเซต A เซต B ไว้แล้วถูกต้องไหมครับ เราก็จะได้ออกมาว่า A union B คือมีสมาชิกดังต่อไปนี้ครับ ไล่ไปนะครับ มีสมาชิกทั้งหมดดังภาพที่ครูขึ้นไว้ให้เลยครับ ต่อมาครับเหตุการณ์ที่โจทย์ให้เราเขียนก็คือ เหตุการณ์ที่ลูกเต๋าทั้งสองลูกนะครับไม่ขึ้นหนึ่งเลย ทีนี้ในเซต A ของเราคือเหตุการณ์ที่แต้มบนหน้าลูกเต๋าลูกแรกเป็นหนึ่งถูกไหมครับเซต B คือเหตุการณ์ที่แต้มบนหน้าลูกเต๋าลูกที่สองเป็นหนึ่งแต่ทีนี้เขาต้องการเหตุการณ์ที่ไม่ขึ้นแต้มหนึ่งเลย แสดงว่าเราต้องการเซต A กับเซต B ไหมครับ ไม่ต้องการเลยถูกต้องไหมครับ ก็จะคือ A prime intersect กับ B prime หรือว่า A union B ทั้งหมด prime ก็ได้ครับ ดังนั้นแล้วครับ A union B ทั้งหมด prime นะครับ ก็จะมีดังต่อไปนี้ครับ มีสมาชิกดังต่อไปนี้นะครับ ดังที่ครูเขียนไว้นะครับ เหตุการณ์ที่สามครับที่โจทย์ต้องการนะครับ คือเหตุการณ์ที่ลูกเต๋าทั้งสองลูกขึ้นแต้มหนึ่งนะครับ ในเซต A คือลูกแรกขึ้นแต้มหนึ่งในเซต B คือลูกแรกลูกที่สองขึ้นแต้มหนึ่งถูกไหมครับทีนี้เขาต้องการเหตุการณ์ที่ลูกเต๋าทั้งสองลูกขึ้นแต้มหนึ่งแสดงว่าเราก็ต้องหาตัวที่ซ้ำกันของทั้ง A และ B นั่นคือ A intersect B นะครับเมื่อเราต้องเมื่อเราทราบแล้วว่าเราต้องหา A intersect B ครับเราจะได้ว่า A intersect B คือเซตของสมาชิกที่มีหน้าตาดังต่อไปนี้นะครับ และข้อที่สี่ครับเหตุการณ์ที่โจทย์ให้เราหาคือเหตุการณ์ที่ลูกเต๋าขึ้นแต้มหนึ่งเพียงลูกเดียวครับนักเรียนครับขึ้นแต้มหนึ่งเพียงลูกเดียวแสดงว่า ถ้าเป็น A แล้วก็ต้องไม่เป็น B หรือเป็น B แล้วก็ต้องไม่เป็น A นะครับนั่นคือได้เซตออกมาคือ A ลบ B union กับ B ลบ A ครับซึ่งในข้อนี้ A ลบ B union กับ B ลบ A มีสมาชิกดังต่อไปนี้ครับ อันนี้ก็เป็นสี่เหตุการณ์นะครับที่โจทย์ต้องการถามนะครับที่โจทย์ต้องการให้เราเขียนและเราหาออกมาได้เรียบร้อยแล้วครับ ในการหาความน่าจะเป็นของเหตุการณ์นะครับเราจะมีทฤษฎีบทมาช่วยในการหาดังต่อไปนี้ครับทฤษฎีบทที่หนึ่งครับให้ A เป็นปริภูมิตัวอย่างซึ่งเป็นเซตจำกัดและ เอ บี เป็นเหตุการณ์ใดๆจะได้ว่าความน่าจะเป็นของ A union B นะครับเท่ากับความน่าจะเป็นของ A บวกกับความน่าจะเป็นของ B ลบกับความน่าจะเป็นของ A intersect B ครับ ข้อที่สองครับ ถ้า A intersect B นะครับเป็นเซตว่างครับ แล้วความน่าจะเป็นของ A union B นะครับจะเท่ากับความน่าจะเป็นของ A บวกกับความน่าจะเป็นของ B ครับ ในข้อที่สามครับ ความน่าจะเป็นของ A prime นะครับจะเท่ากับ หนึ่ง ลบด้วยความน่าจะเป็นของ A ครับ และข้อที่สี่ครับ ความน่าจะเป็นของ A ลบ B ครับ เท่ากับความน่าจะเป็นของ A ลบด้วยความน่าจะเป็นของ A intersect B ครับ เดี๋ยวเราจะนำความรู้ตรงนี้นะครับไปใช้ในการแก้ปัญหาต่างๆ ในตัวอย่างต่อไปครับ เรามาดูในตัวอย่างที่ห้ากันนะครับ โจทย์บอกว่าในการทอดลูกเต๋าที่เที่ยงตรง สอง ลูกพร้อมกัน หนึ่ง ครั้ง จงหาความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่ข้อที่หนึ่งครับ ลูกเต๋าทั้งสองลูกขึ้นแต้มเท่ากัน หรือผลบวกของแต้มมากกว่า สิบ ข้อที่สองครับ ลูกเต๋าทั้งสองลูกขึ้นแต้มเท่ากัน หรือผลบวกของแต้มเป็นเจ็ด ข้อที่สามครับ ลูกเต๋าทั้งสองลูกขึ้นแต้มไม่เท่ากันข้อที่สี่ครับ ลูกเต๋าทั้งสองลูกขึ้นแต้มเท่ากัน แต่ผลบวกของแต้มไม่มากกว่า สิบ นะครับ นักเรียนครับ จากความน่าจะเป็นต่างๆนะครับ ที่เหตุที่โจทย์ให้เราหานะครับ เราจะมองเห็นว่ามีข้อความที่แตกต่างกันคือแต้มเท่ากันนะครับ ผลบวกของแต้มมากกว่า สิบ หรือผลบวกของแต้มเป็นเจ็ดนะครับ มีด้วยกันทั้งหมด สาม เซต สาม แบบที่แตกต่างกันนะครับ ดังนั้นแล้วครับ ครูก็จะให้ S ของเรานะครับ แทนปริภูมิตัวอย่างของการทดลองสุ่มนี้ ให้เซต A นะครับ แทนเหตุการณ์ที่ลูกเต๋าทั้งสองลูกขึ้นแต้มเท่ากันนะครับ เซต B นะครับ แทนเหตุการณ์ที่ผลบวกของแต้มบนหน้าลูกเต๋าทั้งสองเป็นเจ็ดครับ และเซต C นะครับ แทนเหตุการณ์ที่ผลบวกของแต้มบนหน้าลูกเต๋าทั้งสองมากกว่า สิบ ครับ ดังนั้นแล้วนะครับครูก็จะได้เซต S นะครับ มีปริภูมิตัวอย่างนะครับ มีสมาชิกทั้งหมด สามสิบหก แบบดังต่อไปนี้ครับ หลังจากนั้นนะครับเรายังเหลือเซต A เซต B และเซต C นะครับที่เรายังไม่ทราบนะครับว่ามีสมาชิกอะไรบ้างครับ เราก็จะมาหาสมาชิกของเซต A เซต B และเซต C นะครับ ให้เซต A นะครับจากที่เราให้ไว้แล้วนะครับกำหนดไว้แล้วว่าเซต A นะครับจะแทนเหตุการณ์ที่ลูกเต๋าทั้งสองขึ้นแต้มเท่ากันครับ จากปริภูมิตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้เราไปตรวจดูนะครับว่ามีเหตุการณ์ใดบ้างที่แต้มของลูกเต๋าทั้งสองขึ้นเท่ากันนะครับ ก็จะได้เซต A ออกมามีสมาชิกต่อไปนี้นะครับ มีด้วยกันทั้งหมด หก ตัวครับ เราก็จะได้ n ของ A นะครับจำนวนสมาชิกของเซต A นะครับเท่ากับ หก ด้วยครับ ได้จำนวนสมาชิกของเซต A เท่ากับ หก นะครับ ต่อมาครับเซต B ครับ เซต B ของเราแทนเหตุการณ์ที่ผลบวกของแต้มบนหน้าลูกเต๋าทั้งสองเป็น เจ็ด ครับ จากปริภูมิตัวอย่างของเราเราก็ไปตรวจดูนะครับว่าผลบวกของแต้มบนหน้าลูกเต๋าทั้งสองเป็น เจ็ด มีเหตุการณ์ใดบ้างนะครับ เราก็ได้ออกมาเป็น มีสมาชิกดังต่อไปนี้นะครับ มีด้วยกันทั้งสิ้น หก ตัวเช่นเดียวกันครับ เราก็ได้ เอ็น บี นะครับจำนวนสมาชิกของเซต B มีด้วยกันคือ หก นะครับ และเซต C นะครับที่เรากำหนดไว้คือแทนเหตุการณ์ที่ผลบวกของแต้มบนหน้าลูกเต๋าทั้งสองมากกว่า สิบ ครับ เราได้เซต C ออกมาครับ มีสมาชิกคือ สาม ตัวนี้นะครับ ดังนั้นแล้วเราจะได้จำนวนสมาชิกของเซต C เท่ากับ สาม นั่นเองครับ หลังจากนั้นครับเราได้จำนวนสมาชิกของเซต A เซต B และเซต C แล้วนะครับ เราจะนำจำนวนสมาชิกเหล่านี้นะครับ ไปหาความน่าจะเป็นนะครับของเซต A เซต B และเซต C นะครับ ซึ่งเราจะได้ความน่าจะเป็นของเซต A นะครับ ก็ได้มาจาก เอ็น เอ ส่วนด้วย เอ็น เอส นะครับ ซึ่ง เอ็น เอ เมื่อสักครู่ของเราคือ หก เอ็น เอส คือ สามสิบหก เราจึงได้ออกมาเป็นเศษหนึ่งส่วนหกครับ จากนั้นเราไปหาความน่าจะเป็นของเซต B นะครับ ก็หาได้จากจำนวนสมาชิกของเซต B นะครับ ส่วนด้วยจำนวนสมาชิกของปริภูมิตัวอย่างคือ S นั่นเองครับ ก็ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ เอ็น บี ของเราเมื่อสักครู่คือ หก และ เอ็น เอส คือ สามสิบหก เราก็จะได้ออกมาคือเศษหนึ่งส่วนหก เช่นเดียวกันครับ และสุดท้ายนะครับ แต่ว่ายังไม่ท้ายสุดสำหรับข้อนี้นะครับ เราจะหาความน่าจะเป็นของเซต C ครับ หาได้จาก เอ็น ซี ส่วนด้วย เอ็น เอส เอ็น ซี คือจำนวนสมาชิกของเซต C นะครับ เราก็จะได้จำนวนสมาชิกเมื่อสักครู่ที่เราหาไว้แล้วจำนวนสมาชิกของเซต C คือ สาม ครับ และส่วนด้วย สามสิบหก คือจำนวนสมาชิกของปริภูมิตัวอย่าง ก็จะได้ออกมาเป็น หนึ่งส่วนสิบสอง นั่นเองครับ เมื่อเราได้ข้อมูลต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะนำมาหาความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ตามที่โจทย์กำหนดครับ ในข้อแรกครับ โจทย์ต้องการหาความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่ลูกเต๋าทั้งสองลูกขึ้นแต้มเท่ากัน หรือผลบวกของแต้มมากกว่า สิบ นะครับ ครูมีเซตต่างๆที่เรากำหนดไว้ตอนแรกนะครับ คือ A B และ C ต่างๆที่เรากำหนดไว้ นักเรียนดูก่อนนะครับ เขาบอกว่าต้องการความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่ลูกเต๋าลูกขึ้นแต้มเท่ากัน หรือว่าผลบวกของแต้มมากกว่า สิบ มันก็เกี่ยวข้องกับเซต A และเซต C นักเรียนลองพิจารณาว่าจะหาความน่าจะเป็นที่เกี่ยวกับเซตเนี่ยจะเอาเซต A เซต C นี้มาทำอะไรกันนะครับ เราก็ได้ว่าจะนำเซต A และเซต C นี้มา union กัน ซึ่งความน่าจะเป็นของ A union C นะครับ ก็จะเท่ากับความน่าจะเป็นของ A บวกความน่าจะเป็นของ C ลบด้วยความน่าจะเป็นของ A intersect C ครับ และเราจะต้องหา A intersect C ออกมาก่อน เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ทราบนะครับว่า A intersect C ของเรามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ มีสมาชิกอะไรบ้าง และมีจำนวนสมาชิกเท่าไหร่นะครับ เพื่อที่จะหาความน่าจะเป็นของ A intersect C นะครับ เราก็ไปดูครับว่า A B และ C ของเราที่เราหาไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ เราต้องการหา A intersect C คือหาตัวที่ซ้ำกันระหว่าง A กับ C นะครับ ได้ออกมาหนึ่งตัวนะครับ คือเซตของตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นเราจะหาความน่าจะเป็นของ A intersect C ได้ออกมาเป็น หนึ่ง ส่วน สามสิบหก ครับ และความน่าจะเป็นของตัวอื่นๆครูขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ เมื่อสักครู่นี้ที่เราหาออกมานะครับนำค่าต่างๆมาแทนค่าลงไปนะครับ เราก็จะได้ว่าความน่าจะเป็นของ A union C คือ หนึ่ง ส่วน หก บวกด้วยความบวกด้วยความน่าจะเป็นของ C นะครับ คือ หนึ่ง ส่วน สิบสอง ลบด้วยความน่าจะเป็นของ A intersect C คือ หนึ่ง ส่วน สามสิบหก นะครับครูทำส่วนให้เท่ากันนะครับ ในการบวกลบเศษส่วนนะครับ ดังนั้นนะครับครูก็จะได้ออกมาทั้งสิ้นคือ แปด ส่วน สามสิบหก หรือว่าเท่ากับเศษ สอง ส่วน เก้า นั่นเองครับ ดังนั้นแล้วครับความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่ลูกเต๋าทั้งสองลูกขึ้นแต้มเท่ากัน หรือผลบวกของแต้มมากกว่า สิบ คือเศษ สอง ส่วน เก้า ครับ มาในข้อที่สองนะครับ โจทย์ให้เราหาความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่ลูกเต๋าทั้งสองลูกขึ้นแต้มเท่ากัน หรือผลบวกของแต้มเป็น เจ็ด ครับ นักเรียนครับดูในเซตที่เรากำหนดไว้ A B C นะครับเขาบอกว่าแต้มเท่ากันกับผลบวกเป็นเจ็ดคือเซต A กับเซต B ในข้อนี้นะครับ ขึ้นด้วยหรือถูกไหมครับ เราก็จะมาดูเนาะเราได้ความน่าจะเป็นออกมาคือ ต้องหาความน่าจะเป็นของ A union B นะครับ ก็จะหาได้จากความน่าจะเป็นของ A บวกกับความน่าจะเป็นของ B ลบด้วยความน่าจะเป็นของ A intersect B ตอนนี้เราทราบความน่าจะเป็นของ A ความน่าจะเป็นของ B แต่เรายังไม่ทราบความน่าจะเป็นของ A intersect B เราก็ต้องมาหา A intersect B กันก่อนนะครับว่ามีสมาชิกอะไรบ้างครับ A intersect B เราต้องหาตัวที่ซ้ำกันที่อยู่ในเซต A และเซต B หรือว่าหาสมาชิกที่อยู่ทั้งเซต A และเซต B นั่นเองครับ มีไหมครับนักเรียน ไม่มีเลย เราก็จะได้ว่า A intersect B ครับเป็นเซตว่างนะครับ ดังนั้นแล้วความน่าจะเป็นที่ของ A intersect B จึงไม่เกิดขึ้นนะครับ เป็นศูนย์นั่นเองนะครับ เราจึงได้ว่าความน่าจะเป็นของ A union B นะครับ จากทฤษฎีบทก็จะเหลือเพียงความน่าจะเป็นของ A บวกด้วยความน่าจะเป็นของ B ซึ่งเราหาไว้แล้วใช่ไหมครับ ข้อมูลของเราความน่าจะเป็นของ A และความน่าจะเป็นของ B ก็จะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนหกบวกด้วยเศษหนึ่งส่วนหกเท่ากับเศษสองส่วนหกหรือว่าเศษหนึ่งส่วนสามนั่นเอง ดังนั้นแล้วนะครับ ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่ลูกเต๋าทั้งสองลูกขึ้นแต้มเท่ากัน หรือผลบวกของแต้มเป็นเจ็ดจึงเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสามนั่นเองครับ ในข้อที่สามนะครับนักเรียนโจทย์นะครับให้เราหาความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่ลูกเต๋าทั้งสองลูกขึ้นแต้มไม่เท่ากัน จากเซตทั้งสามที่เรากำหนดไว้ตอนแรกนะครับ ตอนนี้มีเพียงแค่เซต A เท่านั้นที่กล่าวถึงการเท่ากันหรือไม่เท่ากันนะครับ แต่โจทย์ต้องการหา ลูกความน่าจะเป็นของลูกเต๋าทั้งสองลูกขึ้นแต้มไม่เท่ากัน ดังนั้นเราจะหาความน่าจะเป็นของ A prime ซึ่งสามารถหาได้จาก หนึ่ง ลบความน่าจะเป็นของ A นะครับตามทฤษฎีบท ดังนั้นแล้วนะครับเราก็มาดูกันนะครับว่าเราจะหาได้อย่างไรบ้างครูมีข้อมูลที่เราหาไว้แล้วคือความน่าจะเป็นของ A B และ C นะครับแทนค่าลงไปในสูตรเลยครับเราก็จะได้เป็น หนึ่ง ลบด้วยความน่าจะเป็นของ A คือ หนึ่ง ส่วน หก ดังนั้นจะเท่ากับเศษห้าส่วนหกนะครับเราจึงจะได้ว่าความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่ลูกเต๋าทั้งสองลูกขึ้นแต้มไม่เท่ากันคือเศษห้าส่วนหกนั่นเองครับ ในข้อที่สี่นะครับโจทย์ให้เราหาความน่าจะเป็นของลูกเต๋าทั้งสองลูกขึ้นแต้มเท่ากันแต่ผลบวกของแต้มไม่มากกว่าสิบครับนักเรียนในเซตของเราทั้งหมดสามเซต A B และ C ที่กล่าวถึงผลแต้มที่เท่ากันและไม่มากกว่าสิบก็คือมีเซต A และเซต C นะครับทีนี้เราจะทำอะไรกับเซต A และเซต C บอกว่าลูกเต๋าทั้งสองลูกต้องขึ้นแต้มเท่ากันแต่ผลบวกต้องไม่มากกว่าสิบแสดงว่าเอาเซตที่อยู่ในเซตเอาสมาชิกที่อยู่ในเซต A แต่ไม่อยู่ในเซต C นะครับนั่นคือ A ลบ C ดังนั้นเราจะหาความน่าจะเป็นของ A ลบ C ซึ่งจากทฤษฎีบทนะครับสามารถหาได้จากความน่าจะเป็นของเซต A ลบด้วยความน่าจะเป็นของ A intersect C นั่นเองครับข้อนี้นะครับเราหา A intersect C ไว้แล้วนะครับเมื่อสักครู่นี้เราจะได้ว่าได้ออกมาจากคือเซตนี้นะครับเหมือนกับข้อแรกที่เราหาไว้จึงได้ความน่าจะเป็นของ A intersect C คือหนึ่งส่วนสามสิบหกครับจากนั้นนะครับเราก็นำไปแทนค่าลงไปในสูตรที่เราหาไว้นะครับว่าความน่าจะเป็นของ A ลบ C หาได้อย่างไรนะครับ เราก็จะได้ว่าความน่าจะเป็นของ A คือเศษหนึ่งส่วนหกตามที่เราหาไว้ตอนแรกนะครับและลบด้วยความน่าจะเป็นของ A intersect C นะครับคือหนึ่งส่วนสามสิบหกนะครับนักเรียนทำส่วนให้เท่ากันก่อนนะครับในการบวกลบเศษส่วนนะครับเราก็จะได้ออกมาคือเศษห้าส่วนสามสิบหกครับดังนั้นแล้วนะครับความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่ลูกเต๋าทั้งสองลูกขึ้นแต้มเท่ากันแต่ผลบวกของแต้มไม่มากกว่าสิบคือเศษห้าส่วนสามสิบหกนั่นเองครับ มาดูข้อต่อไปนะครับในตัวอย่างที่หกครับโจทย์บอกว่ากำหนดให้ A และ B เป็นเหตุการณ์ใดๆนะครับโดยที่ความน่าจะเป็นของ A เท่ากับเศษสามส่วนห้าความน่าจะเป็นของ B เท่ากับเศษสองส่วนห้าและความน่าจะเป็นของ A union B เท่ากับเศษสี่ส่วนห้าจงหาความน่าจะเป็นของ A intersect B ครับเนื่องจากจากทฤษฎีบทของเรานะครับเราจะได้ว่าความน่าจะเป็นของ A union B นะครับจะเท่ากับความน่าจะเป็นของ A บวกกับความน่าจะเป็นของ B ลบกับความน่าจะเป็นของ A intersect B ครับในข้อนี้นะครับนักเรียนก็ใช้สมบัติการเท่ากันนะครับในการย้ายข้างต่างๆนะครับเราก็จะได้ว่าความน่าจะเป็นของ A intersect B นะครับจะเท่ากับความน่าจะเป็นของ A บวกกับความน่าจะเป็นของ B ลบกับความน่าจะเป็นของ A union B หลังจากนั้นโจทย์ให้ค่าเรามาหมดแล้วครับนักเรียนนักเรียนแทนค่าลงไปเพื่อคำนวณหาเลยว่าความน่าจะเป็นของ A intersect B จะเท่ากับเท่าไหร่นะครับ จากความน่าจะเป็นของ A จะเท่ากับเศษสามส่วนห้า ความน่าจะเป็นของ B จะเท่ากับเศษสองส่วนห้า และความน่าจะเป็นของ A union B เท่ากับเศษสี่ส่วนห้า บวกลบกันให้เรียบร้อยนะครับ นักเรียนจะเท่าออกมาได้ผลออกมาเป็นเศษหนึ่งส่วนห้าครับ ดังนั้นแล้วครับจากที่โจทย์หาให้หาค่าของความน่าจะเป็นของ A intersect B จึงเท่ากับเศษหนึ่งส่วนห้าครับ มาในข้อที่เจ็ดนะครับ โจทย์บอกว่ากำหนดให้ A และ B เป็นเหตุการณ์ โดยที่ความน่าจะเป็นของ A นะครับเท่ากับ ศูนย์จุดหก ครับ ความน่าจะเป็นของ B prime เท่ากับ ศูนย์จุดสี่ และความน่าจะเป็นของ A ลบ B เท่ากับ ศูนย์จุดสอง โจทย์ให้เราหาความน่าจะเป็นของ A prime intersect B prime ครับ แต่เนื่องจาก A prime intersect B prime นะครับ เราสามารถจัดรูปใหม่ให้เป็น A union B ทั้งหมด prime ได้ครับ ดังนั้นแล้วความน่าจะเป็นของ A prime intersect กับ B prime นะครับ ก็จะเท่ากับความน่าจะเป็นของ A union B ทั้งหมด prime ซึ่งเราสามารถหาได้จาก หนึ่ง ลบเอ่อความน่าจะเป็นของ A union B ครับ และความน่าจะเป็นของ A union B นะครับ จากทฤษฎีบทก็จะเท่ากับความน่าจะเป็นของ A บวกกับความน่าจะเป็นของ B ลบกับความน่าจะเป็นของ A intersect B ครับ แต่ตอนนี้นะครับเรามีแค่ในโจทย์ที่ให้มาเรามีความน่าจะเป็นของ A แล้ว เรามีแต่มีความน่าจะเป็นของ B prime นะครับ แต่ยังไม่มีความน่าจะเป็นของ B ถูกไหมครับ ดังนั้นเราต้องมาหาความน่าจะเป็นของ B ก่อนจาก B prime ก็จะหาได้จาก หนึ่ง ลบความน่าจะเป็นของ B ดังนั้นความน่าจะเป็นของ B ก็จะเท่ากับ หนึ่ง ลบด้วยความน่าจะเป็นของ B prime คือ ศูนย์จุดสี่ เท่ากับ ศูนย์จุดหก ครับ ต่อมาครับต้องหาโจทย์ให้ เราต้องหา A intersect B อีกนะครับ หาความน่าจะเป็นของ A intersect B ตัวนี้นะครับ แต่ว่าในโจทย์เนี่ยให้มาแค่ความน่าจะเป็นของ A ลบ B นะครับ เราก็ต้องนำข้อมูลตรงนี้มาใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับ ความน่าจะเป็นของ A ลบ B ครับ ก็จะเท่ากับความน่าจะเป็นของ A ลบด้วยความน่าจะเป็นของ A intersect B นะครับ ก็จะทำให้เราหา A ความน่าจะเป็นของ A intersect B ได้นะครับ จากสูตรนะครับ ความน่าจะเป็นของ A ลบความน่าจะเป็นของ A ลบ B นะครับ ก็จะได้ออกมาเป็น ศูนย์จุดหก ลบกับ ศูนย์จุดสอง ก็จะได้ความน่าจะเป็นของ A intersect B ออกมาเป็น ศูนย์จุดสี่ นั่นเองครับ เมื่อเราได้ความน่าจะเป็นต่างๆ ได้ข้อมูลต่างๆ ครบเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถนำไปแทนค่าในสูตรได้ครับ จากความน่าจะเป็นของ A union B ก็จะหาได้จากความน่าจะเป็นของ A บวกกับความน่าจะเป็นของ B ลบกับความน่าจะเป็นของ A intersect B นะครับ ความน่าจะเป็นของ A เมื่อสักครู่ที่เราหาไว้จากที่โจทย์กำหนดมานะครับคือ ศูนย์จุดหก ครับ ความน่าจะเป็นของ B ที่หาไว้ก็คือ ศูนย์จุดหก ครับ และความน่าจะเป็นของ A intersect B ที่หาเมื่อสักครู่คือ ศูนย์จุดสี่ คำนวณออกมาได้ทั้งสิ้น ศูนย์จุดแปด ครับ แต่โจทย์ไม่ได้ให้เราหาความน่าจะเป็นของ A union B โจทย์ต้องการหาความน่าจะเป็นของ A prime intersect กับ B prime ครับ ซึ่งความน่าจะเป็นของ A prime intersect B prime ก็สามารถหาได้จากความน่าจะเป็นของ A union B ทั้งหมด prime นะครับ ความน่าจะเป็นของ A union B ทั้งหมด prime ก็หาได้จาก หนึ่ง ลบความน่าจะเป็นของ A union B นะครับ ก็จะได้ หนึ่ง ลบ ศูนย์จุดแปด ได้เท่ากับ ศูนย์จุดสอง ดังนั้นแล้วความน่าจะเป็นของ A prime intersect B prime เท่ากับ ศูนย์จุดสอง ครับ จากการเรียนในวันนี้นะครับนักเรียนสามารถตรวจสอบความเข้าใจได้ด้วยตนเองนะครับ โดยการทำแบบฝึกหัดที่สองนะครับในข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สิบเอ็ด นะครับ และหากนักเรียนคนใดนะครับมีข้อสงสัยนะครับ นักเรียนสามารถสอบถามได้ที่คุณครูประจำวิชาทุกท่านเลยนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ เราจะลากันไปแต่เพียงเท่านี้ ตอนต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้นให้นักเรียนรอติดตามในตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ